ไทยนะคะนอกนอกจากปีสองห้าแล้วไม่เป็นที่เอิกเกริกมากนักนะคะแต่เมื่อประมาณสักสิบกว่าปีที่ผ่านมาหรือประมาณไม่เกินยี่สิบปีนะคะจะเห็นว่ามีการหลั่งไหลของแรงงานข้ามชาติจากสามประเทศเพื่อนบ้านของเราเป็นจำนวนมากที่เข้ามาทำงานในเมืองไทยนะคะไม่ว่าจะเป็นพม่าลาวกัมพูชาซึ่งพม่าเนี่ยมีจำนวนของแรงงานข้ามชาติเนี่ยมากที่สุดนะคะแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในนั้นที่เป็นที่บอกว่านับนับสัญชาติพม่าหรือมาจากพม่าเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในนั้นคือกลุ่มชาติพันธุ์มอญนะคะซึ่งข้ามมาจากรัฐมอญหรือมอญสเตทมาจากมะละแมงพวกนี้เข้ามาทำงานในเมืองไทยแล้วก็เข้ามาทำงานเป็นจำนวนมากที่สุดนะคะอย่างในจังหวัดสมุทรสาครที่เป็นบ้านของตัวดิฉันเองเนี่ยก็เข้ามาทำงานมากเพราะฉะนั้นประเพณีวัฒนธรรมต่างๆอัตลักษณ์ตัวตนที่เป็น กลุ่มชาติพันธุ์มอญที่อยู่ในพม่าเนี่ยก็หลั่งไหลกลับเข้ามาด้วยก็มาปะทะกันกับมอญในเมืองไทยที่ที่ที่ดำรงอยู่นะคะที่ดำรงอยู่ในปัจจุบันในเมืองไทยก็เกิดการปะทะสังสรรค์ทางวัฒนธรรมเกิดขึ้นเกิดการรับอัตลักษณ์ซึ่งกันและกันเกิดขึ้นนะคะ นะคะ เอ่อเดิมเนี่ยคืออย่างที่เล่าให้ฟังว่ามอญกับพม่าเนี่ยแยกกันไม่ออกนะคะจากการที่จะต้องมีวันชาติจากการที่ไม่เอาละไม่สังฆกรรมกับพม่าอีกต่อไปแล้วอยากจะปกครองตัวเองเป็นอิสระเนี่ยก็จะต้อง คิดนะคะคิดอัตลักษณ์คิดอะไรขึ้นมาใหม่อย่างที่เน้นย้ำว่าอัตลักษณ์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ประดิษฐ์ขึ้นนะคะปรุงแต่งขึ้นเพื่อปรับไปตามสถานการณ์เพราะฉะนั้นสถานการณ์ในการเมืองบางอย่างเนี่ยอัตลักษณ์ก็ต้องปรับเปลี่ยนตัวเองไปด้วยนะคะ ที่แยกแยะกันไม่ออกเลยอย่างเงี้ยก็คือปัจจุบันคือการแต่งกายในอัตลักษณ์ของเครื่องนุ่งห่มแบบพม่าชายชาวพม่านะคะอันนี้ก็หญิงสาวชาวมอญนะคะคนนี้องซานซูจีเราก็เห็นอัตลักษณ์การแต่งกายแบบพม่าที่เด่นชัดนะคะซึ่งพอมาอยู่ในเมืองไทยอันนี้ถ้าเราดูภาพเราจะแยกไม่ออกเลยนี่คือเหตุการณ์ที่สมุทรสาครนะคะช่วงนั้นได้มีโอกาสเข้าไปทำงานวิจัยเรื่องนี้นะคะก็ พบเห็นอย่างเงี้ย เห็นหน้าตาแบบนี้แต่งกายแบบนี้ทาธนาคา นะคะ นุ่งสโลงนะคะเดินไปเดินมาตามตลาดอันนี้เหตุการณ์ที่ตลาด มหาชัยนิเวศแถบวัดโคกนะคะมหาชัยนี่เองนะคะนี่เราก็จะบอกว่าพม่า แต่จริงๆแล้วนี่คือคนมอญนะคะพูดภาษาเดียวกับดิฉันได้ดิฉันสามารถสื่อสารได้สามารถ แลกเปลี่ยนอะไรกันได้แต่ว่าถ้ามองในเชิงอัตลักษณ์เรื่องการแต่งกายเนี่ยเราจะแยกไม่ออกเลยเพราะฉะนั้นมอญมีความจำเป็นที่จะต้องแยกตัวออกมาในเรื่องเกี่ยวกับการเมืองก็เลยเกิดที่เกิดที่มาของชุดประจำชาติเกิดขึ้นนะคะชุดประจำชาตินะคะเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะคะ ตามประวัติแล้วเนี่ยถูกคิดค้นขึ้นมาเมื่อไม่นานนะคะเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นี่เองนะคะด้วยชมรมนิสิตนักศึกษามอญในมหาวิทยาลัยย่างกุ้งย่างกุ้งนะคะโดยนายองมูเนี่ยก็ไปค้นคว้านะคะเกี่ยวกับผ้า มอญที่จะเอามาประดิษฐ์เป็นชุดประจำชาติ ก็ไปพบว่า สิ่งที่ เป็นสัญลักษณ์ของมอญแล้วก็เป็นสำนึกทางชาติพันธุ์ของมอญอย่างหนึ่งก็คือเรื่องผี เพราะฉะนั้นผีของมอญเนี่ยจะมีสัญลักษณ์อีกอย่างก็คือหีบผ้าผีนะคะ อันนี้ในภาพเนี่ยจะเป็นหีบผ้าผี ซึ่งผ้าผีเนี่ยนิยมสีแดงนะคะ ในผ้าผีเนี่ยจะมีหีบผ้าผีเนี่ยมอญทุกบ้านจะมีนะคะจะมีแล้วก็มีการสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นนะคะ แล้วก็คนมอญเนี่ยจะต้องทำหน้าที่รักษาหีบผ้าผีเนี่ยให้ไม่ ไม่เก่านะคะ ถ้าเก่าก็จะต้องซื้อเปลี่ยนใหม่ ในหีบผ้าผีมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีสโลงนะคะ สโลงตาหมากรุกสีแดงนะคะ มีผ้า มีเสื้อแขนยาวของผู้ชาย มีชุดผู้ชาย ชุดผู้หญิงนะคะ ชุดผู้ชายก็เสื้อแขนยาวนะคะ ลายเป็นลายตารางเล็กๆนะคะ พื้นสีขาวลายตารางสีแดงผ่าหน้า ส่วนผ้าถุงของผู้หญิงเนี่ยก็จะเป็นผ้าถุงสีแดงนะคะ แล้วจะไม่เย็บติดกันนะคะ จะไม่เย็บติดกัน แล้วก็ของจะมีผ้าโพกศีรษะอีกหนึ่งชิ้นนะคะ เป็นสีแดงก็ได้ สีขาวก็ได้นะคะ แล้วก็ผู้หญิงก็จะเป็นเสื้อผ้าผ่าหน้าสีขาว อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ ประมวลออกมานะคะ มาประดิษฐ์ใหม่เป็นชุดประจำชาตินะคะ ผู้ชายนะคะจะใช้สโลงสีแดงนะคะ พื้นเนี่ยจะเป็นลายตารางคล้ายกับพันนา แล้วจะมีผ้าแถบผ้าขาว แถบสีขาวคาดอยู่กลางผืน แถบสีขาวคาดอยู่กลางผืนมีที่มา เพราะเดิมกี่ของมอญเนี่ยจะมีขนาดไม่ไม่ใหญ่มากนัก เพราะฉะนั้นจะต้องอพอทอออกมาก็จะเป็นผ้าหน้าแคบ จะต้องเอาผ้าสองชิ้นเนี่ยมาเย็บต่อกัน รอยต่อกันตรงกลางก็เลยกลายเป็นรอยต่อของสีขาวของริมผ้าสองผืนที่มาเย็บต่อกันตรงกลาง ถึงแม้ว่าปัจจุบันมันจะมีเครื่องจักรที่ทอในโรงงานแล้วก็ตาม แต่แถบสีขาวเนี่ยมันก็ยังคงอยู่ เพราะว่าแสดงให้เห็นอัตลักษณ์ว่านี่คือสโลงแดงแล้วมีแถบคาดขาวสีขาวเนี่ยตรงกลางก็คือสโลงของมอญ ส่วนเสื้อก็จะเป็นเสื้อผ่าหน้าสีพื้นก็ได้ หรือจะเป็นเสื้อลายตารางสีเล็กๆสีแดงก็ได้นะคะ เป็นผ่าหน้า จะมีผ้าโพกหรือไม่ก็ตามนะคะ อันนี้เป็นส่วนของผู้ชาย ส่วนผู้หญิงก็คือผ้าถุงแดงเหมือนกัน แต่ผ้าถุงแดงเนี่ยจะเป็นลายดอกพิกุลนะคะ วันนี้ดิฉันก็ใส่ในชุดประจำชาติมานะคะ อันนี้เป็นแบบจำลอง จะมีแบบชุดเต็มยศอีกอีกลักษณะหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นผ้าผ้าถุงสีแดงที่เป็นลายดอกพิกุลเล็กๆนะคะ อยู่อยู่กลางผืน แล้วก็ที่เชิงก็จะเป็นลักษณะของเชิงผ้าถุงนะคะ เป็นสีแดง ส่วนเสื้อเนี่ยจะเป็นเสื้อสีชมพูก็ได้ จะเป็นเสื้อสีขาวก็ได้ผ่าหน้า แล้วที่สำคัญก็คือเสื้อเนี่ยก็ต้องให้คลุมสะโพก จะเห็นองซานซูจีใช่ไหมคะ จะใส่เสื้อเอวลอย เสื้อของพม่านี่จะเอวลอยตลอด แต่เราจะต้องทำให้มันต่างจากพม่า เพราะฉะนั้นเราต้องใส่เสื้อตัวยาวคลุมสะโพกนะคะ เหมือนกับไทยใหญ่หรือไม่จำไม่ผิดนะคะ คือต้องมีการ ตัดชายผ้าถุงหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยที่ให้แตกต่างจากพม่าในกลุ่มชาติพันธุ์อื่นนะคะของมอญเราก็ประดิษฐ์ขึ้นมาลักษณะนี้นะคะ ก็สรุปได้ว่ามอญเนี่ยคือสร้างอัตลักษณ์ใหม่คือในในเชิงการเมืองเนี่ยเพื่อที่จะ แตกแยกแตกตัวหรือแตกหักจากรัฐบาลพม่านะคะแล้วก็มีการผลิตสัญลักษณ์ต่างๆอื่นๆอีกเยอะนะคะที่ออกมาไม่ว่าจะเป็นการจัดงานวันชาติธงชาติมอญเพลงชาติชุดประจำชาติและสัตว์สัญลักษณ์ประเภทสัตว์ก็คือหงส์นะคะอันนี้เรามอญในเมืองไทยเองรับรู้ในส่วนนี้จากการติดต่อสัมพันธ์กันนะคะจากการที่เมื่อสมัยก่อนเราไปร่วมงานวันชาติที่ชายแดนนะคะณปัจจุบันงานวันชาติหรือกลุ่มคนที่เป็นคนมอญในพม่าก็เข้ามาอยู่ในเมืองไทยเป็นจำนวนมากวัฒนธรรมต่างๆเนี่ยก็ติดตัวมาด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มอญด้วยกันเนี่ยก็จะรับรู้แล้วเราเรียกตัวเองว่าอะไรนะคะเราเรียกตัวเองว่ามอญไทยโมนเซงแล้วเราก็เรียกมอญมอญว่าโมนเดิงโหมน เดิงโหมนก็คือเมืองมอญเรายึดโยงว่าเมืองมอญนั้นก็คือเมืองมอญที่ที่เราก็มีความผูกสัมพันธ์อยู่เช่นเดียวกันส่วนมอญทางทางทางมอญมอญหรือมอญเดิงโหมเนี่ยก็จะเรียกเราว่าโมนเซงก็คือมอญไทย นะคะอันนี้ก็คือเป็นการลักษณะของการนิยามเกี่ยวกับ มอญสองสองแผ่นดิน อ่าอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของของเสื้อผ้าที่เป็นชุดประจำชาตินะคะ ผู้หญิงก็จะมีสบายสีแดงนะคะเมื่อกี้ในหีบผ้าผีจะมีสบายสีแดงด้วยนะคะเน้นว่าเป็นสีแดงนะคะ เกล้าผมมวยทรงเสยนะคะมีสบาย แล้วก็เสื้อตัวยาวนะคะชายเสื้อยาวคลุมสะโพกผ้าถุงลายดอกพิกุลนะคะแล้วก็ฝ่ายชายก็จะเป็นเสื้อลายตารางเล็กๆสีขาวบนพื้นนะคะแล้วก็ สโลงแดงคาดขาวตรงกลางนะคะอันนี้เด็กน้อยก็แต่งตัวแบบนี้เหมือนกันเวลาเราจะไปงานวันชาติกันนะคะทีนี้แต่งตัวแบบนี้จะไปงานวันชาติอย่างเดียวได้ไหม นะคะไม่จำกัดนะคะเดี๋ยวไปดูกันแต่ต้นกำเนิดมันมาจากงานวันชาติก็จริงแต่ว่า อื่นๆอีกก็จะมีตามมาอันนี้เป็น บรรยากาศของงานวันชาติครั้งที่ห้าสิบเก้าที่วัดสิริมงคลตำบลบ้านเกาะอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครก็คือเป็นวัดหนึ่งในวัดในชุมชนที่ดิฉันอยู่นะคะก็มีทุกๆปีช่วงวันนี้ค่ะช่วงประมาณเดือนกุมภามันก็จะเปลี่ยนกันไปวันที่ไม่แน่นอนเรานับทางจันทรคติก็คือแรมหนึ่งค่ำเดือนสามนะคะแล้วแต่ว่าจะไปตกวันไหนนะคะอันนี้กลุ่มแรงงานมอญที่เข้ามาทำงานในเมืองไทยโดยเฉพาะที่สมุทรสาครก็จัดงานวันชาตินะคะถามว่ารัฐบาลไทยว่าไงในเรื่องของการจัดงานวันชาตินะคะจริงๆแล้ว ถ้ามีผู้คนที่ตั้งข้อสงสัยเหมือนกันว่าทำไมเราถึงยอมให้ กลุ่มชาติพันธุ์ที่มาจากพม่าเนี่ยมาจัดงานวันชาติไปเอาเงินออกเชิงการเมืองในเมืองไทยได้ แต่ถ้ามันจะจัดไม่ได้เลยนะคะ ถ้าชุมชนนั้นไม่ใช่มอญด้วยกัน อันนี้ที่จัดได้เพราะว่าชุมชนที่ดิฉันอยู่ก็เป็นคนมอญนะคะ แล้วเราก็รับรู้ในเชิงประวัติศาสตร์สำนึกด้วยกันอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็มีวิธีในการหลบเลี่ยง วิธีในการหลบเลี่ยงคือนี่มีพระบรมฉายาลักษณ์นะคะข้างบนนะคะ เปลี่ยนชื่องานวันชาติเป็นวันรำลึกบรรพบุรุษมอญแทนนะคะ แต่ภาษาอังกฤษเนี่ยมอญ National Day เลยนะคะ แล้วก็ภาษาภาษามอญนี่ก็เป็นเตงัวแกกาวโมน ก็คือตรงๆวันชาติมอญ แต่ภาษาไทยฉันก็รำลึกวันชนชาติมอญอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จัดไปก็จัดมาทุกปีนะคะ จนกระทั่งปัจจุบัน แล้วตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยกลุ่มมอญในเมืองไทยเองก็จัดงานวันชาติด้วยในนามชมรมเยาวชนมอญกรุงเทพ ส่วนมอญเมืองมอญเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเขารวมกลุ่มกันที่ไหนก็ตาม เขาก็จะจัดจัดอยู่ที่ภูเก็ตก็มี จัดอยู่ที่มหาชัยก็มีนะคะ จัดอยู่ที่กรุงเทพก็มีนะคะ พอถึงช่วงนี้ อันนี้ก็คือที่มาของชุดประจำชาติ อันนี้ตัวดิฉันเองนะคะ ตอนสมัยที่จับให้ถูกจับให้ไปเป็นพิธีกรในงานวันชาตินะคะ ก็เริ่มเริ่มเริ่มเรียนรู้ไปด้วย เริ่มเข้าใจในเรื่องของอัตลักษณ์ไปด้วยตอนนั้นก็นุ่งผ้าถุงที่เป็นผ้าถุงลายดอกพิกุลนะคะ แต่ก็ยังไม่ทิ้งอัตลักษณ์ คือเรื่องของเรื่องคือไม่ค่อยเข้าใจนักนะคะ ก็เอาผ้าที่เป็นผ้าปักเนี่ยเอามาใส่ด้วยนะคะ เป็นผ้าปักที่อยู่ในหมู่บ้านนะคะ ส่วนผู้หญิงผู้ชายเนี่ยเขาก็เน้นที่ผ้าถุงนะคะ แล้วก็เสื้อเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเป็นเสื้อทางประเพณีมากนัก ที่เป็นเสื้อผาหน้าเสื้อสวยๆค่ะ เป็นแค่เสื้อยืดนะคะ แต่ในเสื้อยืดเนี่ยในแต่ละปีเนี่ยก็จะเฝ้ารอกันเลยว่าเสื้อยืดปีนี้ก็จะสกรีนเป็นลายอะไรนะคะ ลายพวกนั้นเนี่ยจะแฝงไปด้วยเรื่องราวความเชื่อแล้วก็ทัศนคติบางอย่างที่เกี่ยวกับกลุ่มชาติพันธุ์มอญในนั้นนะคะ น่าสนใจมากนะคะ อันนี้เป็นกลุ่มพวกเรากันเองในนี้นะคะ ที่เราก็รวมตัวกันไปร่วมงานวันชาติที่ชายแดนกันนะคะ ที่บ่อญี่ปุ่นนะคะ อันนี้พี่ว่าตัวของเรานะคะ น้องเจี๊ยบก็ไปนะคะ อันนี้เราก็ไปร่วมกันอย่างสนุกสนานนะคะ เรามีพี่น้องชาวมอญที่อยู่ในต่างประเทศในพม่าเนี่ยก็มาจัดกันนะคะ ก็ข้ามฝั่งไปนะคะ เราก็แอบข้ามไปข้ามมาอย่างเงี้ยแหละค่ะ ไม่ต้องไม่ไม่ต้องมีพาสปอร์ต ไม่ต้องมีอะไร ไปไปตามตะเข็บเนี่ยเราก็เคยเข้าไปลึกสุด โดยที่ไม่มีพาสปอร์ตเนี่ย เข้าไปที่ปะไลตุงพ่ายไปประชุมพรรคกันนะคะ ก็คือเข้าไปประมาณ ห้าสิบกิโล ก็คือข้ามภูเขาครึ่งวัน ห้าสิบกิโลในครึ่งวันนะคะข้ามข้ามเข้าไปประชุมกับพรรคนะคะอ่านี่หนุ่มมอญนะคะเวลาเขาแต่งตัวเขาจะมีงานวันชาติเนี่ยจะเป็นงานที่คนมอญรอคอยมากนะคะในแต่ละปีจะรอวันเนี้ยหนุ่มสาวก็จะได้ออกมาพบปะกันพูดคุยกันแสดงออกซึ่งวัฒนธรรมประเพณีงานรื่นเริงงานที่ควรดีใจนะคะงานที่ระลึกถึงความเป็นมอญที่เรามีมาตั้งแต่อดีตนะคะอันเนี้ยเราก็จะดีใจพวกเราก็รอคอยวันชาติมอญของเราเหมือนกันทุกปีนะคะขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปร่วมงานในเมืองไทยหรือว่าเราจะข้ามตะเข็บชายแดนไปไปร่วมงานที่ฝั่งมอญก็แล้วแต่โอกาสในแต่ละปีนะคะอ่าอันนี้นอกเหนือจากนั้นล่ะชุดประจำชาติไม่ไม่จำเป็นปัจจุบันไม่จำเป็นที่จะต้องไปงานวันชาติอย่างเดียวนะคะอันนี้เป็นงานเดินแฟชั่นโชว์นะคะสมาคมไทยรามันจัดงานประเพณีรวมพลคนรักมอญนะคะก็จะมีพี่น้องมอญเมืองมอญมีพี่น้องมอญเมืองไทยมาเราก็จัดแฟชั่นโชว์กันประกวดเออไม่เชิงประกวดเป็นการโชว์อัตลักษณ์การแต่งกายประจำถิ่นนะคะพี่น้องมอญหงสาวดีของเรานะคะก็จะเดินแฟชั่น